อยากดูคลิปมัน
ดูสดเลย อ้าว เดินไปไหนล่ะคะ <laughs> ถึงกับถอดใจ พิงเลยลูก พิงเลยจ้ะ เดี๋ยว
ดูทีวี
ดูทีวีเลยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง อันนี้นะ เดี๋ยวพี่ส่งคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่โพสต์ให้หน้าเพจเลยก็ได้ ตรงนี้ที่บอก นี่ อยากได้ข้างไหนก่อนดีคะ พี่ให้เลือก
เอาข้างที่เจ็บก่อนเลยค่ะ
ข้างที่เจ็บคือข้างนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปเดินหน้าเอาข้างที่เจ็บก่อน
เจ็บมานานแล้วเหรอคะ
ประมาณ3-4 วันนะคะที่เจ็บ
3-4 วันที่เจ็บแล้วก่อนหน้านี้
มันก็แค่เหมือนมันจะแบบเป็นเล็บขบอะค่ะแล้วก็มันไปโดนรองเท้าบีบมันก็เลยเป็น
อ๋อ ก่อนหน้านั้นเคยโดนอะไรกระทบกระแทกมาไหมคะ เช่นเตะโต๊ะโดนเหยียบเท้าหรือโดนอะไรกระทบเขาไหมคะ
เพื่อนทำหนังสือหล่นใส่
อ๋อ มันก็เลยเจ็บขึ้นใช่ไหม <laughs> กองเชียร์เยอะจังเลยค่ะ ยังไม่ได้ตัดเลยเลือดซึมๆแล้ว แต่พี่ขอดูหน่อยนะคะ โอเค ตัดแล้วนะคะ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่นะคะ นิดนึงนะคะ
เบิ่งข้างหน้ามันเขียวแดงๆแต่ว่าความเงินความ
ครึ่งทางแล้วค่ะ เก่งมากค่ะ นิดเดียวค่ะลูก เจ็บไหม นิดนึงเนาะ หายใจเข้าลึกๆ คราวนี้เหลือตัดอีกนิดนึงก็เสร็จค่ะ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่เลยนะคะ ไม่ต้องดูนะ ดูทีวีได้เลยนะ เดี๋ยวจะเกร็งก่อน นิดนึงนะคะ ถ้าเจ็บมากกอดหมอนนะคะ ถ้าไม่ไหวบอกพี่นะคะ อีก10%เสร็จแล้วค่ะ ไหวไหมคะ นิดนึงค่ะ 5% เสร็จค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ ไหวไหม สบายเนาะ คราวนี้ก็จะหายแล้วค่ะ รับประกันได้ มันแทงมาเลย เรียบร้อยค่ะ เจ็บไหม ออกแล้ว นิดนึง เก่งมากค่ะ